คุยเฟื่องเรื่องพระ ดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย
ครับสวัสดีครับวันนี้รายการคุยเฟื่องเรื่องพระก็จะมา หาอาจารย์ชูอาจารย์ชูก็เป็นฆราวาสจอมขมังเวท ผู้ที่มีวิชาอาคมอักขระเลขยันต์เวทมนต์คาถาที่ได้ร่ำเรียนจากครูบาอาจารย์มานะฮะแล้วก็อาจารย์ท่านก็ตั้งให้เป็นฤาษีจี้กงฤาษีก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในป่าอยู่ในบ้านได้นะเพราะเขาตั้งให้เป็นฤาษีจี้กงก็คือวัดปฏิบัติเป็นฤาษีจี้กงแล้ววันนี้เราก็จะมาถามเรื่องสีผึ้งที่อาจารย์ชูได้ทำไว้นะอาจารย์ชูสีผึ้งนี่มันมีอะไรบ้างส่วนผสม
มีน้ำมันงาดำคั่นเอาเองครับแล้ว
น้ำมันงาดำคั้นเอาเอง
ครับ
และอะไรกัน
แล้วก็ว่านดอกทอง
ว่านดอกทองตัวผู้ตัวเมีย
ว่านดอกทองตัวผู้ด้วยตัวเมียด้วยครับ
ตัวเมียมันผสมกันนี้เลยนะแล้วก็ออกลูกเยอะเลยเนี่ย
ผมไม่นี้ครับ
ครับแล้วมีอะไรฮะ
แล้วก็ มีไอ้ดอกรักซ้อน
ดอกรักซ้อน
ครับ
และอะไรครับ
แล้วก็ดอกกระหลงแดง
ดอกกระหลงแดง
ดอกกระหลงขาว
ดอกกระหลงขาว
ครับแล้วก็ดอกว่านต่างๆครับแล้วก็ว่าไอ้ดอกคูณด้วย
ดอกว่านต่างๆนะฮะ ดอกคูณนะ
ครับ
ก็คือคูณทุกอย่าง
ครับคูณ 108ต้น
แล้วก็ มันมีสีผึ้งเก่าผสมไหมของครูบาอาจารย์
มีสีผึ้งครูบาอาจารย์ผสมด้วยครับ
เยอะมากเลยจำไม่ได้ไหม
ยักษ์มา จำไม่ได้อาจารย์ครับเจ็บสะสมไว้ตั้งแต่ชอบนั่นแหละ
จำไม่ได้นะ ชอบแล้วก็รังผึ้งเนี่ยอาจารย์เอามาจากไหน
รังผึ้งนี่เอาผึ้งหลวงที่จับไปช่อฟ้าใบระกาบูดครับเอามา
อาจารย์ปีนขึ้นไปเอาหรือมันหล่นขึ้นมา
มันร่างแล้วถึงไปเอา
ออกไปเอาปีนขึ้นมาหรือว่ามันถึงเวลาแล้วมันหล่นทำ
มันถึงเวลาแล้วก็หาไม้สูงๆต่อแล้วก็ขอ
อ๋อต่อแล้วทำพิธีพวกนี้เวลาไปเอาของพวกนี้อาจารย์ต้องมีหลักไหมเขาเรียกพิธีเทวตาพีขออนุญาตเทวดาไหม
ต่อมา ขออนุญาตเทวดาต้องทำใบสีไปครับใบสีปากชามไปครับ
อ๋อใบสีราชวัตรฉัตรธง
ครับครับ
มีผลหมากรากไม้ไม่ใช่เข้าผ้าปามันมันเรื่องใหญ่
ครับไปขอ ครับถ้าไป
อันนี้ก็ทำตามธรรมเนียมทำประเพณี
ตาม เพมีที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมา
แล้วก็เสก
เสกครับ
แล้วอันนี้เป็นสีอะไรสีแดง
ครับสีแดงผสม
แล้วสีเนี่ยมันมีเวลาสีเนี่ยต้องสีบนสีล่างไงมันมี
สีไปทางไหนก็ได้ให้แต่สีปาก
สีปากนะและมีอานุภาพเยอะไหม
ครับ ก็คนเอาไปใช้เขาก็ว่าดีนี่แหละ
บดีนะ
ครับมันอยู่ที่คนใช้
ครับเขาเชื่อเขาศรัทธา
ครับ เขาเชื่อเขาศรัทธาก็บังเกิด
แล้วก็ต้องยึดมั่นถือมั่น
ครับ
ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า
ครับอยู่ที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนมา
ครับ
ประกอบแต่คุณงามความดีมันก็บังเกิด
โอ้โหโอเคเลยนะครับนี่คือรายการคุยเฟื่องเรื่องพระ เราก็มาถามอาจารย์ชูเรื่องสีผึ้งนะฮะครับท่านนำไปใช้แล้วมันจะมีอานุภาพพุทธคุณธรรมคุณเทวคุณอยู่ที่ท่านประพฤติปฏิบัติแบบไหนให้ยึดมั่นถือมั่นในคำสั่งสอนของพุทธเจ้านะไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่อิจฉาริษยาไม่ผิดในลูกเมียเขาไม่ลักเล็กขโมยน้อยนะฮะอันนี้ก็พุทธคุณมันก็จะมีความเชื่อความศรัทธาเท่านั้นปาฏิหาริย์จึงบังเกิดครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
คุยเฟื่องเรื่องพระดำเนินรายการโดยเซียนพระชื่อดังวันชัยสุพรรณ เจาะลึกทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นพระกรุพระเก่าพระใหม่ ติดตามทุกข่าวความเคลื่อนไหวในวงการพระเครื่องและทุกงานพิธีเข้มขลังจากทุกวัดทั่วไทย